มีคนแชร์บอกว่าถ้าเราใช้น้ำยาล้างจานล้างรถแล้วสีรถจะพัง จริงดิ ผมไม่ได้จะมาบอกนะครับว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยใช้ล้างรถแล้วดีกว่าแชมพูล้างรถนะ แค่จะมาบอกว่าน้ำยาล้างจานถ้านำไปใช้ ไม่สามารถทำให้สีรถกัดกร่อนหรือเสียหายได้ครับ อย่างแรกคือแลกเกอร์บนตัวรถทุกคันเนี่ยเขาออกแบบมาให้ปกป้องรถครับ กันกรดกันด่างกันสารเคมีและกันสภาพอากาศได้ระดับหนึ่งครับ ทีเนี้ยเขาบอกว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยมันมีสารทำความสะอาดจะกัดกร่อนสีรถใช่ไหม ใครไม่รู้เนี่ยไปดูสูตรในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ น้ำยาล้างจานและแชมพูล้างรถ base หลักเนี่ยเป็นตัวเดียวกันครับ น้ำยาชื่อว่า N70 และ N70 คืออะไร N70 คือสารเคมีตั้งต้นสำหรับน้ำยาทำความสะอาดเกือบทุกชนิด สบู่แชมพู น้ำยาล้างรถ น้ำยาล้างจานใช้ N70 เหมือนกันหมด และอะไรที่จะเป็นตัวกัดกร่อนผิวได้นะครับ ในน้ำยาล้างจานและน้ำยาล้างรถจะใส่สารกัดผิวทำความสะอาดเหมือนกันก็คือตัว F24 F24 เนี่ยถ้าเป็นน้ำยาล้างจานจะใส่แค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ถ้าเป็นแชมพูล้างรถใส่ F24 ถึง 50% และ F24 คืออะไรรู้ไหม F24 ก็คือโซดาไฟไง แล้วส่วนใหญ่น้ำยาล้างจานเขาก็จะไม่ใส่ F24 ครับ เขาจะใส่ F50 ซึ่งเป็นตัวกำจัดไขมัน แล้วลองมาคิดดูนะครับ จากสูตรผสมน้ำยาแบบทั่วๆไปที่ขายในท้องตลาดนะ ถ้าสูตรตามนี้ลองคิดดูนะครับว่าอะไรกัดสีรถมากกว่า เขาบอกว่าน้ำยาล้างจานจะทำให้ขอบยางขอบพลาสติกเสียใช่ป่ะ แล้วอย่างเงี้ยยางที่อยู่ในซิงค์ล้างจาน ยางที่อยู่ตามขอบอ่าง หรือยางที่ใส่เข้าไปตามขอบก๊อกอย่างเงี้ย ยางพวกนั้นอ่ะมันเป็นยางคุณภาพต่ำยิ่งกว่ายางที่เอามาผลิตรถยนต์อีกนะ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย ในการทำความสะอาดได้เหมือนกันทั้งน้ำยาล้างจานและแชมพูล้างรถ ไม่ทำให้รถสึกกร่อนครับ แล้วทำไมเราถึงต้องใช้แชมพูล้างรถ เพราะแชมพูล้างรถปัจจุบันส่วนใหญ่จะออกแบบมาผสมคานูบ้าหรือเซนเซติก ซึ่งเป็นสารที่จะทำให้รถเราเงาขึ้น แล้วถ้าใครนะเคลือบรถให้เงาด้วยน้ำยาคานูบ้าหรือน้ำยาเคลือบสีรถ แล้วถ้าเราไปเอาน้ำยาล้างจานมาล้างรถเนี่ย มันจะทำให้น้ำยาที่เราเคลือบรถไว้สวยๆเนี่ยมันหายไปหมดครับ แล้วน้ำยาล้างรถเกรดทั่วๆไปราคาถูกๆหน่อย เขาก็จะไม่ได้ผสมสารเพิ่มความเงานะครับ ถ้าเราต้องการทำความสะอาดรถเฉยๆ จะใช้แชมพูล้างรถ หรือจะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้ สีไม่เสียและขอบยางก็ไม่เสียครับ แต่ถ้าใครเคลือบสีรถมาเคลือบแก้วมาแล้วอยากให้สารเคลือบสีอยู่บนตัวรถเรานานๆ ก็ควรใช้แชมพูล้างรถที่มีส่วนผสมของ WAX นะครับ